สวัสดีครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ เข้ามาใหม่ในร้านนะครับ ราคาตรงนี้นะครับ เวสป้าอนุมัติแล้วนะครับ ส่งรถนะครับ อันนี้วันแคนยังว่างอยู่นะ ปีดส่งรถแล้วนะครับ รอรับครับผม
There's a magnetic force that is pulling me down.
แล้วก็ หาลูกค้านะครับตอนนี้
Yeah, I'm trying
อยากทำอะไรก็บอกมันได้ครับ
to balance me out. My feet can't touch the ground. Yeah, I'm flying. Yeah, I'm flying. Rapidly moving. Without you, I'm losing control. Control. I need you, I need me, so baby, I have you to hold.
บิ๊กไบค์ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็สวยเลยนะครับคันนี้ไม่มีตำหนิเลยวิ่งเท่าไหร่ สองหมื่นสองพันเจ็ด
Fall, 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 yeah. You left me with nothing.